สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเทคนิควิธีการเซตนะครับตัวคลื่นสัญญาณระหว่างตัวกริ่งโซล่าเซลล์ไร้สายตัวนี้นะครับกับตัวปลั๊กเสียบซึ่งปกติเวลาลูกค้าซื้อไปนะครับจะได้2ส่วนคือส่วนกริ่งตัวนี้นะครับเราจะไว้กด ตรงนี้เพื่อให้ส่งเสียงร้องในบ้านเวลามีคนมาหน้าบ้านนะครับก็สามารถใช้ตัวนี้แปะหน้าบ้านได้เลยนะครับไม่ต้องเดินสายไฟนะครับแล้วก็ตัวแผงโซล่าเซลล์ขนาดเล็กด้านหน้าตรงนี้นะครับจะรับพลังงานจากแสงแดดแล้วก็มีแบตเตอรี่ขนาดเล็กเก็บไว้เพื่อเอาไว้ส่งสัญญาณมาที่ตัวในบ้านเวลามีคนมาหน้าบ้านก็สามารถกดได้เลยแบบนี้นะครับแต่ลูกค้าที่ซื้อไปหลายๆตัวนะครับอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเซตคลื่นสัญญาณนะครับเพราะว่าแต่ละตัวแต่ละกริ่งเนี่ยจะเซตไว้เป็นคู่ๆนะครับเราอาจจะมีปัญหาเรื่องการกดว่าเราจำคู่ไม่ได้ซื้อไปหลายกล่องนะครับก็สามารถเซตคู่ได้นะครับซึ่งอันนี้ผมเอามาเป็นตัวสีดำโดยปกติเรามีขาย2สีนะครับก็จะเอามาให้ลูกค้าดูว่าตัวสีดำเนี่ยปกติ เขาจะไม่ได้เซตไว้กับตัวเต้าสีขาวตัวนี้แต่เราจะมาสอนวิธีการเซตกันนะครับซึ่งสามารถทำได้นะครับวิธีการก็คือลูกค้ากดตัว volume ตรงนี้นะครับโดยที่ตัว เต้าเสียบตัวนี้นะครับที่เสียบกับไฟบ้านเนี่ยครับแบบนี้เราต้องเสียบไว้ก่อนนะครับแล้วก็จะมี3ปุ่มนะครับตัวนี้จะเป็นปุ่มเลือกเสียงนะครับของกริ่งนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเลือก volume นะครับให้เรากดที่ปุ่มเลือก volume นะครับปุ่มใหญ่ๆแบบนี้กดค้างไว้เลยครับจนกว่าเสียงจะเงียบนะครับแล้วก็ให้เรากดตัวกริ่งที่เราต้องการเซตเข้ากับตัวคู่นี้นะครับ พอกดปุ๊บตัวเต้ารับจะมีการกระพริบนะครับรับสัญญาณหลังจากนั้นเราลองมาสาธิตโดยการกดตัวนี้กันครับ ว่าลองไหม ลองเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราจะลองมาดูตัว กริ่งก่อนหน้านะครับ ก็ยังใช้ได้นั่นหมายความว่าถ้าวิธีการแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับหนึ่งก็คือลูกค้าสามารถเซตเพื่อให้ตัวกริ่งที่กดไม่ได้เนี่ย กดเข้าคู่ได้แล้วก็สามารถเซตเพิ่มได้ในกรณีที่ซื้อไปหลายๆชุด สามารถใช้กริ่งตัวเดียวกันนะครับแล้วก็ใช้เต้าเสียบหลายๆจุดในบ้านได้อีกด้วยนะครับลองดูนะครับ สามารถกดได้2อันเลยนะครับสมมุติว่าลูกค้าต้องการใช้เต้าเสียบ อันเดียวกันก็สามารถเอาเต้าอีกอันนึงนะครับมาเซตเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดู เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะครับอันนี้อีกอันนึงนะครับ ยังลองอันนี้อยู่นะครับ นั่นหมายความว่าตัวนี้นะครับ ยังไม่ได้เซตเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูครับ แล้วก็กด นั่นหมายความว่าทั้ง 2 ตัวเต้าเสียบตรงนี้นะครับ ก็สามารถ รับสัญญาณจากตัวกริ่งที่อยู่หน้าบ้าน อันเดียวกันได้นะครับ สังเกตว่าทั้ง 2 ตัวมีการกระพริบรับสัญญาณทั้งคู่จากตัว กริ่งหน้าบ้านแค่อันเดียวนะครับ ดังนั้นเราติดตัวนี้ที่ชั้น 1 เราติดตัวนี้ที่ชั้น 2 หรือติดหน้าบ้านหลังบ้านก็สามารถใช้เป็นตัวเซตคลื่นเดียวกันได้นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครมองว่ามีประโยชน์นะครับนำไปประยุกต์ใช้นะครับสำหรับตัวสินค้าที่ซื้อจากทางร้าน XML Solar หรือว่ากริ่งโซล่าเซลล์รุ่นอื่นๆ ที่อาจจะเซตแบบนี้ได้เหมือนกันก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ติดตาม Channel ของเราด้วย แล้วก็ใครที่ ชอบเกี่ยวกับไฟโซล่าเซลล์นะครับอุปกรณ์เกี่ยวกับโซล่าเซลล์พลังงานแสงอาทิตย์นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับติดตาม Channel ของเราเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็จะมีคลิปเตือนจาก YouTube มาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ XML Solar ลาไปก่อนขอบคุณครับ สวัสดีครับ